ดูหน้าพี่เขาพี่เขาก็ไม่ชินเหมือนกัน
เรียกคุณเฉยๆค่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆพี่ก็เรียกผมคุณบ้างเนาะเป็นจังหวะใช่บางจังหวะพี่ก็เรียก
เรียกพี่
ผมคุณบ้างใช่ไหมมีบ้างอะแต่ว่าเป็นคุณแบบคุณแนวแบบ ไม่จริงจังมากอะแบบว่าใช่ไหมแบบโจ๊กๆนิดนึง
แบบ เหรอเหรอ
คุณจะทานอะไรล่ะคะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่ไม่จริงจังถ้าเริ่มเรียกคุณแปลว่าเริ่ม
เริ่มดุเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อย happy แล้วนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย อันนี้ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ แย่แล้วเราหาเรื่องใส่ตัวกันทำไม
อ้าวจริงถ้าเกิดอารมณ์ดีก็จะเรียกชื่อ
อ๋อเหรอ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็จะเรียกคุณ
ขอบคุณมากครับทุกคนที่ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้
นี่แปลว่าเขาไม่เคยรู้สึกตัวเลยนะคะเขาไม่เคยรู้สึกตัวเลยนะคะ ไม่เคย get เลยเหรอ
ไม่รู้ได้ไงผมก็เรียกว่าแบบน่ารักน่ารักเรียกแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เอานี่ไงคุณชานนท์ไง คุณชานนท์ เห็นไหมคุณชานนท์
อืมโอเคอ่ะถ้าคุณชานนท์แปลว่าไม่ได้โกรธค่ะแต่ถ้าคุณเฉยๆแปลว่าคุณต้องทำอะไรผิดคุณต้องคิดได้แล้ว
เหรอผมฟังแล้วมันดูไพเราะนะผมก็เลย ไม่นึกว่าโกรธนึกว่าแบบอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
คนเรา คนเรา
นะครับผมได้เลย ก็เดี๋ยววันนี้เท่านี้นะ <laughs> เป็นมงกุฎแล้ว
ต่อยตีอยากมีเฟรมมีคนเดียว
โอเค
<laughs> ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มันต้องรอคนส่งมาครับต้องรอคนแบบใส่ให้ ไหนมีนี่ไงมีคนเดียวแล้ว
น่ะไหนเนี่ยไม่มีไงแล้วคนเดียวแล้ว <laughs> อย่าไป โอ้ยได้อันนี้แทนเลยอ่ะ
นี่เท่ดี ครับก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมครับ
เฮ้ยแล้วเรื่องหน้าจะไลฟ์กับใครอ่ะ
ปกติไลฟ์คนเดียวนี่เป็นเรื่องแรกแล้วก็
เอาแล้วเรื่องแรกแล้วเรื่องต่อไปค่ะ
เรื่องเดียว เรื่องแรกเรื่องเดียวที่จะไลฟ์คู่แบบนี้นะครับผม
พูดแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องหน้าให้ไลฟ์คู่ก็ได้ เรื่องไม่ใช่
ก็เนี่ยมาเหมือนเดิมเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม
ไม่เรื่องหน้าที่เล่นหนังอ่ะ ซอมบี้อ่ะถ้าไลฟ์คู่ซอมบี้อ่ะให้ไลฟ์คู่
ทำไมล่ะ
ก็คู่ซอมบี้ไงได้
อ๋อจะให้ผม make up มาอย่างนั้นนะ
ไม่ก็ถ้าอีกคนเป็นซอมบี้ก็ให้คู่ได้โอเค
โอเคได้ครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
อืมใกล้ไป